สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะครับ พบพ้อกันเช่นเคยครับผมกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบ้พาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ครับ จุครับพี่น้อง <laughs> อาหารสิงโตเนาะครับเนาะ ใหม่ๆ สดๆ เลยเด้อครับ เนื้อมาใหม่ๆ ลุงโบ้เพิ่งไปซื้อมาจากเขียงเพิ่นเนาะครับเนาะ มาพร้อมแจ่วขี้เพี้ยครับ ขมๆ เลยครับพี่น้อง เพี้ยไส้ครับพี่น้อง มาขมๆ เลยครับ โอ้ ข้นๆ ครับพี่น้อง โอ้ คักอยู่ครับมื้อนี้ ผักแกล้มเฮาก็มีผักอีเลิศครับ ผักสะระแหน่ มะเขือครับพี่น้อง บ่หลายแนวปานใดครับมื้อนี้ เน้นเนื้อสดๆ ครับพี่น้องนี่ เนื้อมาใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ครับ ก่อนอื่นลุงโบ้ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบ แล้วก็บ่กินเนื้อเนาะครับเนาะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันกับลุงโบ้คือเก่าเด้อครับพี่น้อง จัดเลยครับ เนื้อมันสดแฮงพี่น้อง วางถ้วยแจ่วทางหลังเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับ แนมบ่เห็น นี่ครับ แจ่วเพี้ยเลยเด้อครับ ตับมันก็สดครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือมะระครับพี่น้อง เข้ากันครับครับ ลุงโบ้บ่ได้เฮ็ดวิธีทำแจ่วนะครับเนาะ จากไส้เพี้ยนี่ครับพี่น้อง เหนียวๆ ข้นๆ ครับ ลืมบอกพี่น้องครับ <coughs> มีลูกเต๋าพร้อมครับ อยู่กลางครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แจ่วขมๆ ครับ เนื้อใหม่สดครับพี่น้อง มันสิมีไขมันติดแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แจ่วยังเต็มถ้วยครับพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ บางท่านพ่อแม่พี่น้อง อาจจะว่าให้ลุงโบ้ว่า คือบ่กินเบิดวะครับ อันนี้ลุงโบ้จัดมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง โลหนึ่งครับ ถ้าลุงโบ้กินเบิดนี่ รับรองว่าท้องแตกครับพี่น้อง อันนี้คือจัดมาเป็นแนวทางครับพี่น้อง กินพอประมาณครับ <laughs> กินหลายก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนในคลิปนี้เนาะครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบ้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องเนาะ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ